ถ้ามีคนบอกว่าม่าช้ำอ่ะ ม่าจะตอบเขาว่าไง
มารู้สึกว่ามาไม่ช้ำค่ะ เพราะทุกครั้งถ้าสมมติคำว่าช้ำของมาคือคุณมาเวทีนี้แล้วคุณทำได้เท่าเดิมหรือคุณสวยเท่าเดิมคุณไม่มีความพัฒนานั่นคือคำว่าช้ำสำหรับมาแต่ถ้ามาแล้วแบบเปลี่ยนแปลงมาแล้วเปลี่ยนอย่างน้อยแบบหน้าคุณเปลี่ยนคุณสวยขึ้นการเดิน stage performance คุณดีขึ้นมารู้สึกว่านั่นไม่ช้ำค่ะ
ประเดิมเทปแรกกับ Mellow มงลงนะฮะผมอยู่กับพีทพลนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เรา go online แล้วของ Mellow นะฮะก็เลยทำคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมและผู้ฟังกันเลยวันนี้นะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา เรียกว่าเป็นผู้เข้าประกวดจาก Miss Grand Thailand เลยก็ว่าได้นะวันนี้นี่ตัวเต็งมากบอกเลย พูดชื่อไปเนี่ยไม่มีใครบอกว่าไม่รู้จักไม่มีทางรู้จักแน่นอน ขอเสียงปรบมือต้อนรับมารีม่า สวัสดีครับมารีม่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงแบบ grand แบบ grand
ตื่น โอเคค่ะได้ตอนนี้ตื่นเต้น <laughs> ก็ มารีม่า สุภัทราเกลี้ยงพร้อมมิสแกรนด์แพร่
เลิศ เลิศ คือจริงๆส่วนตัวเราเห็นมารีม่ามาตั้งแต่ปีตอนแรกเห็นครั้งแรกอะตั้งแต่ปี 2019
ค่ะ โอ้
ตอนภูเก็ต ตอนนั้นได้รองของรองทารีน่าใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ค่ะตอนนั้นมาได้รองอันดับ3ค่ะที่4
เอ๊ะปีนั้นของใคร แต่ปีทารีน่าถูกปะ
ใช่ค่ะแล้วปีนั้นมีแต่แบบตัวเต็งๆทั้งนั้นเลย
ตัวแม่ๆทั้งนั้นแล้วเรามาเห็นมารีม่าอีกทีหนึ่งคือตอนที่เป็นตัวแทนมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครปี
ใช่ค่ะ
2020 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยงามมากและปีนี้ก็มาในตัวแทนของแพร่ มิสแกรนด์แพร่รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ตื่นเต้นค่ะแล้วก็อยากจะมงลงสักทีหนึ่ง <laughs> เพราะว่า
มันต้องมงนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วว่าส่วนตัวมาไม่ได้ประกวดแค่2017
หนูเริ่ม 2017 หรอ
ไอ้ยมาเริ่ม2016ค่ะก็คือไม่ได้เริ่มตั้งแต่ปีทารีน่าแต่มาเริ่มตั้งแต่ปี2016แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือเป็นปีออกของพี่ฝ้ายสุภาพรมาริสอน
อ๋อไฟสุภาพรมาริซ้อน
ใช่ค่ะ
เลิศแล้วตอน 2016 นี้ประกวดของอะไรครับภูเก็ตเหมือนกันไหม
ประกวด พังงาค่ะปีแรกใช่ค่ะพังงา
อ๋อพังงา ได้ตำแหน่งอะไรไหมฮะ
ได้รองอันดับหนึ่งค่ะ
เลิศปีแรกก็ได้ลองเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะแอบตกใจเหมือนกันได้ลอง
คือเราแบบเหมือนตอนนั้นเราไปแล้วเรา เหมือนความมั่นใจเราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเวลาเราประกวดไปฮะ
มาเรียกได้ว่ามาโตมากับมิสแกรนด์เลยก็ได้ค่ะ
คือไม่เคยมองไปที่อื่นเลย
ตอนเด็กๆมีอยู่บ้างเพราะว่า6 ปีที่แล้วตอนแรกมาก็ไม่รู้จักเวทีมิสแกรนด์มันก็มีหลายๆเวทีเหมือนเขาก็แบบไปส่งใบสมัครสิไปลองประกวดไหมถ้าเวทีเหมือนแบบเวทีหาแบบมิสทีมฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยมาก็ไปประกวดเหมือนแบบเวทีใช่
อ๋อมีบ้าง อ่า มิสทีมฟุตบอล
ไม่คือมันเหมือนเป็นแบบ
อ๋อเป็นประกวดแบบอ๋อ
เวทีแบบมิสอะไรแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวทีใหญ่ๆจริงๆคือมิสแกรนด์เป็นเวทีแรก
อ๋อ โห
ใช่
เรียกว่าปังมากเพราะจริงๆนะมิสแกรนด์เนี่ย ดังมากๆก็คือปีฝ้ายเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
2016 นี่คือเรียกว่า Impact มากๆคือคนจะเริ่มรู้จักในวงกว้างมากๆเลยคือ
ใช่
Miss Grand ปี 2016 ก็คือฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อนนี่ก็เป็นตัวแทนไปนะครับของ Miss Grand Inter อ่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาคุยนิดนึงก่อนที่มาจะมาเป็นนางงามเนี่ยมาทำอะไรมาก่อนหรือเป็นนักเรียนปกติ
เป็นนักเรียนค่ะเพราะตอน 2016 มาเพิ่งอายุประมาณ 17 ปีค่ะ
โอ้ย 17 ปีก็ประกวดได้แล้วเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า Miss Grand ให้ระยะเวลาประกวดตั้งแต่อายุ 17 ปีถึง 27 ปีค่ะก็คือ 10 ปีในการประกวด
เออเลิศ ดีอ่ะเรียกว่าดีนะเหมือนคนจะได้ลองทำเร็วๆเพราะว่าตอนแรกเราก็งงว่าเพราะมันจะมีบางคนที่เห็นตัวแทนว่าอายุ
ใช่ค่ะ
17 แล้วก็ยังตกใจเลยว่าเฮ้ย
เด็กมาก
เด็กมากแต่ว่าเดี๋ยวสมัยนี้เด็กไม่มีละ
โอ้โหเก่งๆทั้งใช่พูดแล้วขนลุกเก่งๆเก่งๆทั้งนั้นเลย
เก่งๆทั้งนั้น ขนลุกใช่ เก่งๆทั้งนั้นเลยนะซึ่งอย่างปีนี้นะตัวม่าเองเนี่ยม่ามาเป็นเรียกว่าปีที่ 6 ได้ไหม
ใช่ค่ะปีที่6แล้วค่ะ
เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
เพราะว่า โอ้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปีที่6ใช่ไหมคะแต่ว่านับตั้งแต่4ปีแรกค่ะถ้าไม่นับ Miss Grand กรุงเทพมาด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กมาก็มา เฉยๆแบบอุ๊ยมาแบบอุ๊ยได้เงินรางวัลอุ๊ยแบบคนเริ่มรู้จักเราก็เลยมาประกวดเฉยๆ มาประกวดแบบเอาสนุกสนานค่ะแต่พอมาปีที่แล้วก็คือปกติมาก็ไม่มีพี่เลี้ยงเหมือนกันแต่พอมา
อืม
Miss Grand กรุงเทพมาเริ่มมีพี่เลี้ยงแล้วเขาก็ส่งมาจริงจัง เริ่มพาไปทำสวยเริ่มพา เรียนสอนเดินสอนพูดสอนทุกอย่างจนมารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องแบบทำให้เขาภูมิใจเราจะต้องแบบเฮ้ยมงสักทีหนึ่ง
อืมแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าอย่างถ้าคนได้ติดตามเวทีมิสแกรนด์เนี่ยจะรู้เลยว่ามารีม่าเนี่ยคือเต็ง
ค่ะ
มันสร้างความกดดันอะไรบ้างไหมอะ
ก็มีความกดดันค่ะเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นปีที่แล้วใช่ไหมคะมาตัวเต็งก็จริงแต่
เต็งจ๋าเลยอะ
เต็งจ๋าเลยแต่เราก็ตุบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องแบบระแวงตลอดเวลาแต่ระแวงยังไงไม่ให้เครียดคือก็ระแวงเหมือนประมาณว่าโอเครู้ว่าเราตัวเต็งแต่ทุกวันเราจะต้องพยายามให้มาก
อืมเพราะเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกแบบตอนแรกอ่ะจริงตัวพี่เองอ่ะก็ตกใจนะ
ๆค่ะ
ตอนที่แบบ ฮะทำไมมารีม่าตุ๊บเพราะว่า ปีนั้นแต่ปีของน้ำนี่ก็แข็งจริงๆหิน
เราก็ไม่สามารถแทรกได้จริงๆค่ะ
มันโหมัน แต่ละคนเกินต้านของเรานี่คือตอนนั้นเราต้องไปไฟกับอินดี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นของภาคกลางแล้วก็มีบอสชอยซึ่งน้ำได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหมทำกันบ้าน ฉันดูจริงอย่าเออ
<laughs> ใช่ก็คือตอนแรกมาก็แบบว่าภาวนาเพราะว่ามาประกวดเสร็จก่อนแล้วก็แบบได้ข่าวมาแล้วว่าอินดี้แล้วมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยอินดี้เขาสวยอะ
อืม เอาแล้วดี
มาก็เลยแบบภาวนาอย่ามาลงภาคกลางนะสักพักหนึ่งอะอินดี้มงปทุมมาก็แบบโอ้ตายแล้วเหนื่อย
ปทุมธานี งง
<laughs> เหนื่อยกว่าเดิมแต่ว่าก็สนุกมาก
อืมแต่ปีที่แล้วพี่ถือว่าทำได้ดีมากแล้วจะบอกเลยว่าชุดราตรีปีที่แล้วสวยมาก
โอ้ ใช่ค่ะต้องขอบใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่อันปีที่แล้วมากๆเลยค่ะเพราะว่า
อันคุนิยะ โอ้พี่อันคือเลิศ
ใช่แกเป็นสปอนค่ะปีที่แล้ว
แล้วปีนี้นี่ถามได้ไหมว่าใช้พี่อันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ได้ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้พี่อันเพราะว่าปีนี้มามีPD ที่ค่อนข้างที่จะแบบแข็งแกร่งแล้วด้วยความที่ว่า PD ของมามีดีไซเนอร์ที่ชื่นชอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะเขาก็เลยอยากจะให้แบบไปใส่ชุดของดีไซเนอร์ที่เขาชื่นชอบ
เลิศ ดีนะอ่ะแล้วตอนนี้อยากจะถามนิดนึงว่าจุดเด่นของม่าที่ม่าคิดว่าจะมัดใจบอสหรือว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยยังไงมีอะไรบ้าง
โอ้ก็ก่อนอื่นเลยว่ามาสำหรับมาคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่มา loyal หรือมีความซื่อสัตย์ต่อเวที Miss Grand ค่ะเพราะว่ามารู้สึกแบบมารักเวทีนี้จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นครอบครัวกับเวทีนี้จริงๆก็อยากจะแบบทำทุกอย่างสื่อสารให้พี่ไปถึงพี่ณวัฒน์แล้วให้เขาแบบเลือกมา
จริง แต่พี่เชื่อนะว่าพี่ณวัฒน์เขารู้เขารับรู้ได้เพราะอะไรเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าแบบ
น่าจะรู้ค่ะ
ตั้งแต่เราเห็นม่า ยังไม่เคยเห็นม่าแบบที่จะเอนใจไป เวทีอื่นเลยด้วยซ้ำอะคือม่ามีเอมว่าม่าอยากได้มงมิสแกรนด์อะแล้ว
ค่ะ
พี่ก็เชื่อนะลึกๆว่าปีเนี้ย น่าจะเป็นของม่า
โอ้ยสาธุค่ะ
เพราะอะไรปะเพราะว่า หลังจากที่เห็นว่าเพราะมันเต็ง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 จ๋ามาตลอดอะแบบตั้งแต่ปีนั้นรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่ ของภูเก็ตแล้วยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย ทำไมคนนี้ไม่มงยังนึกออกมาแต่ตอนนั้นก็เจอทารีน่าอีก
ใช่ค่ะโอ้ยนั่นก็หินมากนั่นก็หินมาก
แล้วก็หิน พอมากรุงเทพปุ๊บอาปิงแต่ไม่แต่เชื่อเลยว่าปีเนี้ย ยืนรอเลยจ้ะทับห้า
โอ้สาธุค่ะ
ไปยืนรอเลยแล้วก็ไปวัดหน้างานตรงนั้นเลยแต่เชื่อว่าได้มงแน่นอนต้องมา
มาก็เชื่อว่าสิ่งที่มาทำทุกอย่างแบบ พี่ณวัฒน์น่าจะเห็นเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ณวัฒน์เห็นมาตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ
อืม
ก็คือเห็นตั้งแต่ประกวด Miss Grand Phuket 2017 แล้วมาเชื่อว่าพี่ณวัฒน์เห็นความพัฒนาของมาเยอะมากๆแบบ อาจจะหลายปีหน่อยแต่มาเชื่อว่าพี่ณวัฒน์เห็นคือทุกอย่างมาเชื่อว่ามันก็ลงที่แบบจังหวะและเวลาเหมือนกันค่ะ
ถูกพี่ว่าแบบว่าคำว่า right time right moment คือเรื่องจริง
ใช่ค่ะเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเพราะอย่างที่เห็นนะทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าในหน้าจอจะเป็นไงแต่บอกเลยด้วยตาพีชเนี่ยตอนนี้คือสวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ออร่าผิวเนี่ยตายแล้ว ฉันดูผิวกับผิวสักอยากกร้านขึ้นไปทันที
ไม่หนูก็ พอกนะ
เฮ้ยแต่ผิวเนียนมากนะผิวละเอียดมากนี่พ่อเหรอเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาไง <laughs> อ่ะ
ความลับของราชินี
ความลับของราชินีอย่าเอาความลับของราชินีไปบอกใครนะฮะ
<laughs> ใช่
ไม่แต่พี่ถามนิดนึงอันนี้เป็นคำถามที่ อยากฟังคำตอบอยากฟังมุมมองแล้วกันว่า
อ่ะได้ค่ะ
ถ้ามีคนบอกว่าม่าช้ำอ่ะ ม่าจะตอบเขาว่าไง
มารู้สึกว่ามาไม่ช้ำค่ะเพราะทุกครั้งถ้าสมมติคำว่าช้ำของมาคือคุณมาเวทีนี้แล้วคุณทำได้เท่าเดิมหรือคุณสวยเท่าเดิมคุณไม่มีความพัฒนานั่นคือคำว่าช้ำสำหรับมาแต่ถ้ามาแล้วแบบเปลี่ยนแปลงมาแล้วเปลี่ยนอย่างน้อยแบบหน้าคุณเปลี่ยนคุณสวยขึ้นการเดิน stage performance คุณดีขึ้นมารู้สึกว่านั่นไม่ช้ำค่ะ
มงค่ะ
โอ้
ขอมงเลยได้ไหมคะ ขอมงไปเลยได้ไหมคะ ตอบขนาดนี้ต้องมงละ
ใช่ โอ้โห
นี่ได้ข่าวพกมงมาด้วยอันนี้มงจากไหนของแพร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมงแพร่
ตอนแรกเห็นน้องถือเข้ามาแล้วก็นึกว่าทำไมแบกกระเป๋าเครื่องสำอางมาด้วย
กระเป๋า
นึกว่านี่ก็ไม่ได้คิดเป็นคนใสๆอุ้ยตายแล้ว
นึกเหมือนกัน
อุ้ย เจีย ไปแอบจับได้นะฮะ
ได้ค่ะได้
โอ้ยนี่คือ น่าขนลุกอะนี่บอกเลยว่าเป็นการจับมงครั้งแรกของพีทเลยนะคุณเต้นน่ะ เฮ้ยมงสวยมากอะ
ใช่
นี่ของแพร่เหรอ
ของแพร่ค่ะเป็น ดีไซน์ที่เกี่ยวกับ ตัวจังหวัดเพราะว่ามีถ้าดูรายละเอียดดีๆจะเป็นรูปม้าค่ะ
คุณมันสวยมากแต่คือเดี๋ยวพี่ไม่กล้าจับแบบพี่กลัวแบบว่า เสื่อมถอยเพราะพี่เป็นคนแบบว่า
มาวางไว้ก่อน
นะฮะโอ้โห
ใส่ได้ไหมคะ
อ๋อใส่ได้ค่ะใส่ได้ใส่ได้ได้ค่ะได้ได้
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่ให้ดูได้ไหม เออเออ
ใส่แล้วควีน
เฮ้ยควีนมาก เธอ ใช่ได้
ก็หวังว่าจากมงนี้ขอแลกเป็นมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ
ขอแลกเป็นมงใหญ่ต้องแลกมาต้องคืนมาเนี้ยมงเนี้ย
มงนี้ต้องคืนค่ะเพราะว่าเขาแบบทำพิเศษ
มงเวียนปะ
มงเวียนค่ะแต่ว่ามีอีกมงหนึ่งที่พีดีทำให้สำหรับเราเลย
อ๋อ แต่บอกเลยว่าชื่นชมเลยนะพี่ดีแพ้มงสวยมาก
ก็คือมงแรก <laughs> ขอบคุณค่ะ
มงนี่เป็นครั้งแรกที่ได้จับมง
แบบจริงเหรอคะโอ๊ยรู้สึกเป็นเกียรติมากเลย
นางงามจริงๆอ่ะ นี่เป็นมงแรกที่ได้จับ รู้สึกแบบคือเข้าใจเลยว่ามันแบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีพลังงานอ่ะ
พลังงานบางอย่าง
ที่บางอย่างที่ทำให้ขนลุกดูดิดูดิ
โอ้โห
ขนลุกด้วยอ่ะ
คนลุกจริง
โอ้ยมาเธอต้องมงแน่เลยอ่ะฉันว่าฉันขอให้เธอมงนะเดี๋ยวกูก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละแต่ว่าอันนี้คืออันนี้พูดจากความจริงอันนี้บอกก่อนว่าอันนี้อยากให้มงจริงเพราะ
ๆโอ้ยสา โอ้ขอบคุณค่ะ
ชอบมากมานานแล้วอันนี้คำถามนี้อันนี้อยากรู้จริงเพราะว่า เป็นคำถามที่เชื่อว่าจะต้องเจอในกองแน่ๆอยากจับมือกับใครและคิดว่าใครเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด
ค่ะ ใครเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเหรอคะ
และอยากจับมือกับใคร
โอ้โห คือจริงๆสำหรับมาม่าไม่ได้รู้สึกว่าใครเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เจอทั้ง77จังหวัดแต่ตอนนี้คนที่มากกลัวมากที่สุดก็คือพี่ณวัฒน์
เอา เขาไม่แข่งสิหนู
ไม่ใช่คือกลัวใจพี่ณวัฒน์ก็คือเราเพราะว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนที่เดาทางไม่ถูกเลย
ใช่นี่คือจะบอกนะอันนี้ส่วนตัวเลยนะชอบมิสแกรนด์ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
คุณจะไม่มีทางเดาได้ว่าใครจะมง
ไม่เลย ไม่เลย
ทุกปีเนี่ยคือความสนุกของมิสแกรนด์นะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ยังแบบไม่ได้ดูอยากให้เปิดใจดูมิสแกรนด์ตรงนี้เพราะว่ามิสแกรนด์นี่เป็นอะไรที่แบบ
ใช่
คุณไม่สามารถ predict ได้เลยว่าสมมติถ้าคุณแบบเดามาว่าคนนี้เข้าห้าคนเรียงชื่อมาไม่เห็นจะเคยตรงสักรอบเลย
เดาไม่ออก ใช่ค่ะไม่มีทาง
มันยากมากเพราะว่า
ยากมาก
เหมือน คุณภาพบางอย่างของมิสแกรนด์อ่ะมันจะอยู่ในเชื่อเลยบอกว่าอย่างหนึ่งเลยว่าทุกคนที่เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดอ่ะ นั่นคือทุกคนสวยหมด
ใช่ค่ะ
เรามีความเชื่อว่าทุกคนนะเท่ากันหมด
ทุกคนเท่ากันหมด
แต่มันมีอะไรที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร factor ของความเป็น มิสแกรนด์อะไรบางอย่างที่มันออกมา
ความเป็น Miss Grand ออกมาแต่มาเชื่อว่าทั้ง 77 จังหวัดทุกคนคือมีความว่า Miss Grand แล้วมีคำว่า Beauty Body Brain แต่แค่คุณจะมีอะไรนอกเหนือมากกว่านั้น
ใช่ ถูกนั่นแหละคือสิ่งที่แบบโหมันตรงเนี้ย
ใช่ค่ะมันสนุกตรงนี้แหละสนุกที่แข่งกันเองตรงนี้ด้วย
แล้วอยากพี่ก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้มันมีตัวที่มันเต็งคนที่เขาเต็งๆมาเนี่ยอย่างภาคเหนือชื่อเลยนะน้องเลยนะ
ลูกศรไหมคะ
ลูกที่แบบเป็นลูกครึ่งป่ะ
ลูกครึ่งอ๋อมาลัยใช่ไหมคะ
มาลัยใช่ไหม กลัวไหมอย่างนั้น
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าม่ามองมาลัยแล้วม่านึกถึงตัวเองตอนที่ประกวด 2017
อู้ เลิศ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าสำหรับตัวม่านะคะคือเรารู้สึกว่าน้องเขาอาจจะพร้อมคืออายุไม่ได้แบบ
อายุไม่ใช่ factor หลัก
อายุไม่ใช่ factor แล้วคือน้องเขาอาจจะมีความสามารถที่จะแบบเป็น Miss Grand Thailand ได้แต่ม่าก็เชื่อว่าม่าสามารถ นั่นแหละสามารถเลยสามารถได้มงได้
สามารถมีได้มงได้ เพราะว่าจริงๆอะเพราะอย่างที่บอกอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ความสามารถและอายุมันคือเรื่องประสบการณ์ชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ด้วย
ในการที่มันจะเสริมทุกอย่างให้เหมือน ส่งความเป็น queen ของคุณอะซึ่งรู้สึกอย่างที่
ใช่ค่ะ
บอกมาว่าเราพอเห็นมาเห็นเราเห็นพัฒนาการมาเสมอเห็นมาตลอดเหมือนที่มาได้ตอบคำถามไปว่ามาไม่ช้ำเพราะว่ามามีพัฒนาการเสมอ
ค่ะ
มันเลยทำให้รู้สึกว่ามารีม่าคนใหม่มารีม่า level up แล้วมันก็จะเชื่อว่ามันก็จะ up ไปเรื่อยๆจนถึงวัน final แล้วก็จนถึงได้มง
สาธุค่ะ
มันก็จะ up ไปจนแบบว่าอินเตอร์
โอ้
ถ้าได้ไม่ถึงรู้สึกกรี๊ดนะได้อย่าลืมพี่นะ
ได้ค่ะ
พีทพลนะ อย่าลืมชื่อพี่นะอ่ะเรามาเข้าสู่ช่วงนี้ดีกว่า ช่วง Mission มงลงนะฮะนี่ก็เป็นช่วงที่เราจะวัดไหวพริบวัดทัศนคติของนางงามมาเราจะมาดูว่าน้องเนี่ยจะตอบคำถามแล้วมงลงหรือเปล่า
โอ้
พร้อมไหมคะ
ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะตอบคำถามค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าจุดอ่อนของม้าคือการตอบคำถาม
แต่พี่เชื่อว่ามา level up แล้ว
มาก็ level up ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
อ่ะเราพร้อมไหมคะ
<laughs> พร้อมค่ะ
อ่ะคำถามแรกนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่สาวประเภท2สามารถลงเวทีประกวดนางงามของผู้หญิงได้แต่ผู้หญิงไม่สามารถลงประกวดบนเวทีของสาวประเภท2ได้
ก็สำหรับม่าใช่ไหมคะถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะคะม่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแฟร์เพราะว่ามันไม่มีความเท่าเทียม
ใช่
ใช่ม่ารู้สึกว่าคือมันไม่มีความเท่าเทียมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือม่ารู้สึกว่าประเทศเราอ่ะยังไม่ได้เปิดรับคือเขาพูดว่าประเทศเราเท่าเทียมก็จริงแต่สุดท้ายแล้วทางกฎหมายอ่ะมันก็ยังไม่มีความเท่าเทียมเพราะว่าสาวประเภทสองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนคำนำหน้าได้ให้เป็นนางสาว
อืม
แล้วมาเชื่อว่าถ้าประเทศไหนที่สามารถเปลี่ยนคำนำหน้าเป็นนางสาวได้แล้วคุณก็ไปประกวดเลยค่ะเพราะมันเป็นสิทธิของคุณ
เลิศ นี่แหละ คำถามที่สอง คิดเห็นอย่างไรกับคำที่ว่าการเป็นบุคคลสาธารณะต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนในสังคมให้ได้จงแสดงวิสัยทัศน์
โห การเป็นแบบคนสาธารณะใช่ไหมคะคือยังไงเราก็ คือคำว่าคนนะคะยังไงเราก็เป็นคนเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็มีความรู้สึกทุกคนก็คือมีความรู้สึกเหมือนกันก็อยากจะให้ใช้เหมือนแบบอยากจะให้ติเพื่อก่อมากกว่าไม่อยากให้แบบติหรือว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางที่แบบเสื่อมเสียหรือไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดของคนได้ก็คืออยากจะให้ทุกคนแบบเวลาพูดอะไรก็คือคำนึงถึง คำพูดนิดหนึ่งว่าจะทำร้ายจิตใจเขามากขนาดไหนค่ะ
คำพูดเป็นนาย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะรัด ได้ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมารีม่ามากๆเลยที่ให้เกียรติมาพูดคุยเป็นว่าเรียกว่าเปิดประเดิมคอนเทนต์แรกกับพี่เลยนะพี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ โอ้ย <laughs> สาธุค่ะ
ขอให้มงนะคะ เนี่ย อ่ะก่อนไปพี่ขอให้ทำท่าหนึ่งพร้อมพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
Mellow มงลงอย่างนี้ Mellow มงลง
Mellow มงลง
พร้อมนะคะ 5 4 3 Mellow มงลง
ค่ะ เมโลมงลง